สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ นี่ ก็จะเป็นสีม่วงกับสีเหลือง ซื้อมากระปุกละห้าบาทนะคะ จาก Channel ไม่รู้นะคะ อะไรอันดามาดเบสนะคะ ไม่รู้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้กระปุกละห้าบาท ถ้าอ่าน channel ผิดก็ขออภัยนะคะ นี่ เราไปดูกันเลย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ได้เป็นรูปอะไร ได้เป็นรูป ลูกกระตานะคะ นี่ มองเห็นไหม เป็นลูกกระตา นะคะ นี่นะคะก็เป็นลูกกระตา จะเป็นสีม่วงกันเลย นี่นะคะสีม่วง สีม่วงเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนสมองค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสีชมพูอย่างนี้ มองเห็นไหมคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสองสีอย่างนี้เลย เลยเหมือนน้ำน้ำค่ะ ดื้อๆเสียงเหมือนน้ำเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย